สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาลอง test หัวสปริงเกอร์อิตาลีนะครับตัวใหม่รุ่นใหม่ล่าสุด ตอนนี้ก็จะแถมมามีทั้งหมดสี่หัวนะครับ มีขนาดสิบมิลสิบสองมิลสิบสี่และสิบหกมิล ส่วนหัวที่ใส่มา นี่นะครับเป็นสิบหกมิล รูเบลเลอร์เลยครับมาดูกันนะครับว่ามันจะลักษณะการทำงานของเขาจะออกเป็นแบบลักษณะไหนโดยทดสอบโดยปั๊ม แรงดัน ขนาดหนึ่งนิ้วครึ่ง ออกนิ้วครึ่งสองทางแล้วก็สองนิ้วหนึ่งทางนะครับ ขนาดปั๊มอยู่ที่ ตัวแรงดันปั๊ม ก็มอเตอร์สี่กิโลวัตต์ ปั๊มสองนิ้วสองแรงนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ น้ำก็จะรูใหญ่หน่อยนะครับปริมาตรน้ำก็จะเยอะ อ่าโอเคครับต่อไปเราก็จะเปลี่ยนหัว เพื่อลองใช้ตัว หัวเล็กนะครับต่อไปเราก็จะทดสอบปั๊มกับหัวสปริงเกอร์อิตาลีหนึ่งนิ้วครึ่ง เปลี่ยนหัวใส่เป็นสิบสองมิลนะครับรูน้ำออกสิบสองมิลมาดูกันนะครับว่าจะยิงไกลแค่ไหนใช้ปั๊มแรงดันสามทาง ปั๊ม ห้าจุดห้า แรงนะครับสี่กิโลวัตต์ ครับใช้สำหรับแรงดันยิงสปริงเกอร์โดยเฉพาะเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ไกลแค่ไหน เย็นมากเลย นี่ครับการทำงานของเขาน้ำออกมากนะครับรูใหญ่ เปียกเร็วนะครับ ปริมาณน้ำอยู่ที่ สามลูกบาศก์ถึงยี่สิบลูกบาศก์นะครับต่อชั่วโมง ครับสนใจก็ติดต่อได้นะครับมีทั้งหัวและขาครบชุด พร้อมอุปกรณ์ปั๊มก็มีนะครับสายยางสายอะไรต่างๆ ใช้หัวสิบมิล เดี๋ยวลองให้ดูนะครับหัวสิบมิล นี่ครับทำการเปลี่ยนหัว เปลี่ยนหัวเป็นหัวสิบมิลนะครับเดี๋ยวลองยิงให้ดู มันไกลแค่ไหน รีปรับก็จะมีเกลียวทองเหลืองด้านล่างนี้นะครับสำหรับปรับให้กรีดหัวให้มันน้ำแตกกระจายดีนะครับ ด้านหลังส่วนด้านหลังจะเป็นตัวล็อกปรับองศา นะครับอ้าวเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ นี่ขนาดหัวสิบมิลใช้ปั๊มตัวเดิมนะครับ ระยะยิงก็จะไกลขึ้น นี่นะครับ ลักษณะการทำงานของเขา
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามวิดีโอช่อง YouTube ของเจ้โหดจะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอทุกคลิปของเจ้โหดการเกษตร เจ้โหดการเกษตรค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักและลูกค้าทุกๆท่าน ตอนนี้หัวสปริงเกอร์อิตาลีสีทองนะคะ ของเจ๊ตัวนี้สั่งมาอาทิตย์ก่อนนะคะ ตอนนี้หมดเกลี้ยงเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าแห่กันมาซื้อนะคะ คนละหัวสามหัว อ่า หนักสุดคือ สิบสอง หัวนะคะ ตามรูปค่ะ อ่า ตัวนี้หมดลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นว่าสิ้นเดือนที่สั่งจองไว้จะมานะคะ ยังไม่รับปาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าของจะมาถึงร้านเจ๊หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้โคโคโควิด เอ่อ โควิดลุงตู่มารอบสอง สั่งสินค้าเข้ามาไม่ได้นะคะ ไม่รู้ติดปัญหาหาอะไรนะคะ สั่งของเข้ามาในไทยไม่ได้ จะมีก็มีแต่หัวสีฟ้านะคะ
จัดว่าเป็นสินค้าขายดีที่สุดในตอนนี้นะคะ หัวอิตาลีสีทอง ตัวนี้แต่ถ้าปั๊มไม่แรงพออย่าหาทำนะคะเนี่ยค่ะ มันก็จะออกเป็นเยี่ยวแมวอ่าออกไม่แรงพุ่งไม่ไกลแบบนี้นะคะ และถ้าจะดีควรใช้ปั๊มแรงดันเนี่ยค่ะ ตัวอย่างตัวอ่าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะชนปั๊มแรงดันเข้าสองออกสองเหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับตัวที่เจ๊รีวิวนะคะ แต่เป็นเครื่องยนต์ใช้น้ำมันเบนซินอ่าเก้าหนึ่งเก้าห้าได้นะคะ น้ำมันเครื่องสี่จังหวะแยกถังนะคะ ตัวนี้ปั๊มแรงดันขายดีค่ะอ่าเข้าสองออกสองสำหรับยิงสปริงเกอร์ไกลร้อยถึงสองร้อยเมตรได้สบายนะคะขายดีมากหน้าร้านลูกค้าตามมาข้ามอำเภอข้ามจังหวัดกันมาทีเดียวนะคะอ่าสเปคปั๊มของดีของแท้ ยิงสปริงเกอร์ได้ไกล ไม่ได้หลอกขายนะคะเนี่ยค่ะ นี่ผลงานของเรานะคะ ลองที่หน้าร้าน คือเราปรับ เป็นยิงเป็นรอบวงกลมไม่ได้นะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ถนนใหญ่ อ่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันจะไปโดนรถแล้วเขาจะฟ้องร้องจับเจ๊นะคะ อ่า เปียกกระจกเขานะคะเขาคงเขาขี้เกียจไปล้างรถเขาก็จะมาฟ้องเราได้ เราเลยยิงตรงได้อย่างเดียว ก็พิสูจน์ให้ดูได้ว่า เราจะปรับให้มันยิงตรงอย่างเดียวก็ได้ อ่า อย่างเงี้ยค่ะ อ่า ระบบลูกปืนไหลลื่นยิงไกล หัวสีฟ้านะคะ ตาเจ๊โหด ตอนนี้เปลี่ยนแบรนด์เป็นตาเจ๊โหดแล้วจะได้จำง่ายนะคะ เวลาสั่งสินค้าจะได้ อ่า เข้าใจตรงกัน ถ้าหัวอิตาลีสีทอง แต่ถ้าเป็นหัวสปริงเกอร์สีฟ้า ตาเจ๊โหด ราคาก็จะย่อมเยาลงมานะคะ นิ้วครึ่งพันสาม สองนิ้วพันเจ็ดค่ะ ถ้าใครอยากได้ถูกๆก็หาใน Lazada Shopee นะคะ สินค้าเขาก็คงจะยังไงก็แล้วแต่ แต่ของเราดูแลหลังการขาย ปรับไม่ได้ใช้ไม่ดีให้บอก
น้ำไม่ออกให้บอกให้ปรึกษาได้นะคะ หรือจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องปั๊มน้ำปั๊มยิงสปริงเกอร์นะคะ ปั๊มเพลาลอย ปั๊มแรงดัน เครื่องยนต์เบนซินมีทุกขนาดนะคะสำหรับยิงโดยสปริงเกอร์โดยเฉพาะนะคะ ปรึกษาเราได้จัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะคะ ราคาสปริงเกอร์มีขึ้นมีลงนะคะ อ่าเช็คณปัจจุบันเพราะยุค โควิดลุงตู่นะคะ ราคาก็เลยขึ้น ราคาไม่นิ่งนะคะ ขนาดไข่ไก่ยังราคาขึ้นลงเลย ราคาสองนิ้วต่อตัวนะคะ พันเจ็ดร้อย บาท ถ้าซื้อหนึ่งกล่องมันจะมีสองหัว จะมีชุดประแจแถมให้หนึ่งอัน อ่า ประแจก็จะเป็นประแจอเนกประสงค์นะคะสำหรับขัน อ่า ตัวน็อต ตัวปลาย ตัว คอ สปริงเกอร์ได้เป็นประแจอเนกประสงค์โดยเฉพาะของสปริงเกอร์นะคะตัวนี้หนึ่งกล่องจะมีสองหัว สองหัวก็ สามพันสี่ร้อย หัวละ พันเจ็ดร้อย สองหัว สามพันสี่ร้อย นะคะ จะมีประแจแถมให้หนึ่งอัน ถ้าซื้อหนึ่งหัวสงวนสิทธิ์ไม่ขอแถมนะคะ เพราะ เอาไว้แจกคนที่เขาซื้อครบ อ่ากล่องหนึ่งสองหัวนะคะ ที่ร้านเจ๊โหดค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามวิดีโอช่อง YouTube ของเจ๊โหดจะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอทุกคลิปของเจ๊โหดการเกษตร เจ๊โหดการเกษตรค่ะ
ส่วนตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะ ลูกค้าซื้อไปแล้วก็รีวิวมาฝากกันค่ะ ระยะส่งอ่าสายอ่าดับเพลิง สายไนลอนนี่ไม่ใช่ของร้านเรานะคะ แต่ลูกค้ารีวิวตัว ปั๊มกับหัวสปริงเกอร์มาให้นะคะนะคะ ระยะยิงไกลดูไกลๆก็รู้เนาะว่ามันได้ยี่สิบ เมตรชัวร์อยู่แล้วน่ะ อ่า หัวสปริงเกอร์ของเรานะคะ คนนี้สั่งขาพร้อมสปริงเกอร์ สองนิ้วไปนะคะ ยิงได้ไกลได้ชัวร์ไม่มั่วนิ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ใครปลูกหญ้าก็ช่วงนี้ขายดีในสนามหญ้านะคะ ปลูกหญ้าให้วัว อ่า จัดไปค่ะ ที่ขอนแก่นสั่งไปทั้งหมดก็สี่สิบชุดนะคะ มีพื้นที่เท่าไหร่เจ๊ก็เลยอยากถาม ถามแกไปแกบอกว่าพื้นที่ทั้งหมด แปดร้อยไร่ค่ะ
เจ๊เลยถามกลับไปว่าคุณอามีลูกชายหรือเปล่า <laughs> อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อติดตามวิดีโอช่อง YouTube ของเจ้โหดจะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอทุกคลิปของเจ้โหดการเกษตร เจ้โหดการเกษตรค่ะ ส่วนหัวสปริงเกอร์นะคะ ราคาใหม่จะมาประมาณปลายเดือนนะคะ ราคา สองพันแปดร้อยแปดสิบ ใครไม่เอาก็แล้วแต่ค่ะ ของมีจำนวนจำกัดนะคะ อยากได้ให้จับจองอยากลองต้องสั่งซื้อนะคะ สินค้าดีมีของแถมครบสี่หัวนะคะ ราคาราคาใหม่นะคะ จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท เปิดจองตั้งแต่วันนี้นะคะ ที่ร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะ